วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการเสริมเหล็ก ในบันไดเห็นมีเคยเห็นมาแวบๆแล้วก็มีคนสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนี้ หรือเหล็กในกำแพงทำไมต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวเราอธิบายแบบคุณไม่ต้องจำแต่แบบจากนี้ไปเข้าใจเลยเอางี้ อันนี้เหมือนรูปตัด อันนี้ถ้าใครพอชินกับ <laughs> พอชินกับแบบจะรู้ว่านี่คือรูปแบบของบันไดอ่าเหล็กก็มีสองชั้น สีเขียวสีแดงเนี่ยเป็นเหล็กบนเหล็กล่าง มักจะสังเกตว่าทำไมเหล็กตัวนี้เขาจะมาแบบนี้เออสีเขียวไม่แปลกสีแดงแปลกทำไมไม่วิ่งทำไมไม่วิ่งปื๊ดแล้วก็ดัดเลี้ยวมาแบบนี้เลยอ่ะเออตรงนี้ทำไมจะต้องเป็นคนละชิ้นแล้วก็ไปฝังแบบนี้ ง่ายมาก ง่ายจริงๆจำแบบนี้เลยนะครับ เหล็กทุกเส้นในคอนกรีตโดย major โดยหลักแล้วให้ถูกออกแบบให้รับแรงดึง ลองดูนะแล้วแล้วคุณจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ หมายความว่าในสีเขียวสีแดงเนี่ยถือว่ามีแรงดึงอยู่ตลอดเวลา สีเขียวทำไมว่าดัดแบบนี้ได้เลย เพราะถ้าผมบอกมีแรงดึงแสดงว่ามีแรงดึงอยู่นี่นะ มีแรงดึงมาทางนี้นะอ่ะโทษที มีแรงดึงตรงนี้นะอ่ะ พอดึงแบบนี้ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มุมเปลี่ยนปุ๊บมันจะรวมแรงและเกิดแรงกลายเป็นแรงรวมประมาณนี้อัดเข้ามาหาคอนกรีต อย่างนี้ไม่มีปัญหาคอนกรีตรับแรงอัดได้อยู่แล้วสบาย หมู อ่ะอัดเข้าข้างในคอนกรีตสบายเลยเอาแล้วสีแดงล่ะ คุณดูสีแดงนะเอามีแรงดึงเหมือนกัน สมมติมีแรงดึงเหมือนกัน ทางนี้ก็มีแรงดึงเหมือนกันพอมาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ดึงมาทางนี้ดึงตรงนี้เกิดรวมแรงมาเป็นแรงแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะดึงคอนกรีตตรงนี้แตกเลย ตรงนี้คุณจะแตกเลย มันจะหักลงมาเลย เห็นไหมถ้าคุณ เป็นเหล็กเส้นเดียวกัน มันจะเกิดแบบนี้เลย เหมือนคุณมีเชือกอ่อนๆอยู่แล้วคุณดึงปึ๊ก มันก็จะดึงขึงตัวขึ้น ขึงตัวขึ้นมันก็ผึงเลย ถูกไหมพอผึงเลยปุ๊บ ตรงนี้ครับไม่มีคอนกรีตหุ้มมีคอนกรีตหุ้มอยู่เซนสองเซนแตกเลย เพราะนั้นวิธีการคือต้องไม่ไม่เป็นเหล็กชิ้นเดียวกัน เห็นไหมเขาถึงบอกว่าคุณต้องวิ่งเหล็กเนี่ยเลยมาแล้วก็ฝังไว้อย่างนี้ อันนี้ก็วิ่งเลยมาแล้วฝังเหมือนเหล็กสองชิ้นที่สวนกันแบบนี้แล้วแล้วมันทำงานยังไง ชิ้นนี้ตรงจุดนี้จากจุดนี้ไปมันก็จะถ่ายแรงดึงให้กับคอนกรีตช่วงนี้ครับ ช่วงที่ฝังตัวอยู่ในคอนกรีตไอชิ้นนี้ก็จะฝังเหมือนเป็นสมออยู่ในคอนกรีตเห็นไหมเหมือนคอนกรีตเป็นตัวสมอแล้วต่างคนต่างดึง อ่าคอนกรีตมันรับตรงนี้แทนได้เห็นไหมมันเลยต้องให้ทำแบบนี้ครับ มาดูกำแพงอ่ากำแพงพวกกำแพงแทงน้ำเหมือนกันมีเหล็กสองชั้นเหมือนกันเห็นไหมสีเขียวสีแดง เอ๊ะทำไมตัวนี้ต้องดัดนี่ตัวสีแดงไม่ต้องก็เหมือนกันครับสีแดงเนี่ยเหล็กรับแรงดึงเสมอไม่ต้องสนใจอ่ะเกิดแรงดึงนี่เกิดแรงดึงนี่ดึงนี่ดึงนี่เกิดรวมแรงก็พุ่งเข้ามานี่ไม่มีปัญหาครับอัดเข้ามาที่คอนกรีต ไม่แตกแต่อันนี้แรงดึงนี่แรงดึงนี่แรงรวมก็มาทางนี้เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้แตกเห็นไหมแบบเดียวกับบันไดเลยเพราะนั้นต้อง แยกเหล็กออกจากกันแล้วก็ฝัง นี่ฝังเข้าไปอันนี้ก็ฝังตัวเองเข้ามา อ่าตรงนี้ก็คือให้เป็นเหมือนสมอสมอยึด ตรงนี้ก็เป็นสมอยึดอ่าทางนี้ดึงปุ๊บสมอลังไว้ อันนี้ดึงปุ๊บสมอลังไว้ คำถามคือไอ้ที่ต้องเลี้ยวฝังในคอนกรีตนี้ ยาวเท่าไหร่จำง่ายๆครับจำง่ายๆเลยนะสี่สิบเท่า ของขนาดเหล็ก ถ้าเหล็กสีแดงตรงนี้คูณสิบสองมิล อ่าเอาสี่สิบคูณเลยครับคูณ หนึ่งจุดสอง เซนถูกไหมอ่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบแปดเซนงั้นระยะจากจุดเนี้ยวูบเราเลี้ยวมานี่รวมกันเนี่ยต้องประมาณสี่สิบแปดเซนตีง่ายๆว่าห้าสิบเซนถ้าเหล็กคุณใหญ่ขึ้นระยะฝังต้องยาวขึ้น หลักการมีแค่นี้ครับนะบางคนนะรู้ว่าต้องทำแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนจริงๆมันมาจากเนี่ยแหละครับมามาจากพฤติกรรมของการทำงานของมันถ้าเรารู้พฤติกรรมเราจะปลอดภัย แล้วถ้าไม่รู้ล่ะแล้วช่างบ้านหนูจะรู้ไหมเรื่องแบบนี้ช่างไม่รู้วิธีการทำงานคืออะไรครับทำทุกอย่างตามแบบที่เขาเขียนมาทำทุกอย่างตามโค้ดตามมาตรฐานที่เขาระบุมา โค้ดมันถูกสร้างมาเพื่อสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เหมือนอาจารย์เหมือนอะไรข้างในเขาไม่รู้มันมายังไงแต่รู้ว่าโค้ดเขาบอกว่านั้นทำแบบนี้แหละฝังเหล็กเท่านี้นะยาวเท่านี้นะต้องงอขอแบบนั้นแบบนี้นะนั่นคือเขาไม่ได้อธิบายแต่เขาบอกว่าคุณช่วยกรุณาทำแบบนี้แล้วจะปลอดภัย นี่คือความสำคัญของโค้ดหรือมาตรฐานเพราะนั้นทำตามแบบกับโค้ดครับถ้าเมื่อไหร่จะออกนอกโค้ดหมายถึงคุณต้องรู้พอที่จะคำนวณเองได้ นะแต่ถ้า ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ทำตามโค้ดก็จบนั่นแหละที่มาของโค้ดคุณสมบัติของโค้ดและก็วัตถุประสงค์ของโค้ดหรือมาตรฐาน นะครับ